Boy, get up because I'm so lit right now. Okay, okay, okay. Ugh. I'm so lit right now. Boring. Ay, why y'all sleeping on me? I can hear you snoring. Ay, I'm so lit right now.
โอเคครับก็กราบสวัสดีพี่น้องทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมกับช่อง OHM_Za CH นะครับผมวันนี้เรามารีวิวชุดโกลอยอนถูกปะใช่ไหม พบกับแคนเพอร์เพอร์ฟอร์แมนซ์นะฮะ
ใช่ แน่นอน
แล้วก็ฉลามซีเฮแล้วก็ออมนี่ชาแนลแล้วก็น้องซิมของเรานั่นเองนะฮะ แนะนำตัวหน่อยครับน้องซิม
อ่าเนี่ยฮะ
เอาน้องซิมเงียบอะ <laughs> แนะนำตัวแนะนำตัว
เออบัว
ชื่ออะไรอายุเท่าไหร่คนจังหวัดไหนเออแค่นั้นเอง
อ๋อ
ครับผม
ชื่อชื่อซิมครับ
ครับ
อายุสิบห้าครับ
ครับผม
เออเออ
คนจังหวัดไหนครับ
อยู่นะ จังหวัดนครศรีธรรมราช
นครศรีธรรมราชมีแฟนหรือยังครับ
มีนะฮะ
อ๋อครับผม <laughs> โอ้โห แล้วก็ทางด้านขวามือผมนะครับออมนี่ออมนี่ครับ
แอดไปได้นะ แอดไปได้นะเฟซบางซิม
อ๋อครับผม ชื่ออะไรครับแนะนำตัวหน่อยครับออมนี่
ใครอะออมเหรอ
ใช่ใช่
สวัสดีครับชื่อออมครับ อยู่จังหวัดสมุทรสาครฮะ
อันนี้เราเรามากับฉลามซีเฮนะฮะฉลามซีเฮแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับ ชื่อดาบครับ
ครับผมกดแล้วนะฮะ ไปกัน ชุดโกลอยอน ทีมเวิร์กทีมเวิร์ก มาครับมาครับ
Battle Royale. Battle in style.
ชัดยัง
ชัดแล้วชัดแล้ว
โอเค
ไปนู่นเลยถ่ายรูปหน้าปกสวยๆ แขกรับเชิญของเราก็คือน้องซิมคนหล่อนะครับ เสียดายเขาไม่โสดแล้วอ่ะทุกคน
โอ้
โห
อยู่ทีมนะ
เกือบโสดแล้ว
เกือบโสดแล้วเออถ้าโสดถ้าโสดแล้วผมจะแนะนำให้คนดูไง
จะแจกวาร์ป
ใช่แจกวาร์ปเฟซบุ๊กไง มามามาถ่ายถ่ายรวมถนนเนี่ยตรงนี้ เอาเดี๋ยวรวมถนนก่อน
จนกว่าจะโดนยิงอะ
ก่อนจะโดนยิงเร็วถนนด่วนด่วนด่วน
กระเป๋าทิ้งกระเป๋า
อ่ะหนึ่งสอง อ่ะได้
เอาหายไปไหน
ทิ้งปืนก่อนทิ้งปืนก่อนทิ้งปืนก่อน
เติม
หนึ่งเอาเอาเอาอย่าเก็บทำไมล่ะหนึ่ง
เก็บ
เก็บทำไม
สองสาม หนึ่งสองสามปั๊มโอเคเรียบร้อยไป
เราเรียงแท็กอยู่อะไร
เก็บเลย อุ้ยเก็บมาเติมมา
นี่เอ้า ลาผู้ พี่ไม่ให้กระสุนเราบอกเลย
โอ้เอามาเอาพี่โอ้ขอโทษ
เล็บเติมฝุ่นและก่อน
ได้วิกเตอร์ก็บอกหนึ่งครับ <laughs>
พี่เดวิกเตอร์คู่ก็ได้
เล่น เอ็ม ห้าร้อยว่ะ
ศพครบสองตอนนั้นอะ
ไปครับผมจังหวะนี้รีวิว มารีวิวเราจะตีเราจะได้ที่หนึ่งหรือเปล่าเราต้องมารีวิวนะ
สองอย่าง
ก็มาจากกิจกรรมโมโค่วะชุดนี้ใช่ไหม
ใช่แล้ว
กิจกรรมโมโค่นะครับ สำหรับใครที่ยังไม่มีเสียใจด้วยครับหมดแล้วกิจกรรมโมโค่หมดแล้ว ใครที่แลกทันก็โชคดีนะครับ
แต่ยังเหลืออีกกูรอยัลหนึ่งนะ
ใช่เหลืออีกโกรอยอล
โกรยอ
เดี๋ยวผมรีวิวให้แน่นอนครับ
โอ้ รอยัล
ใช่แล้วผมรีวิวให้แน่นอน
ใช่ครับผม ครับผมแต่ตอนนี้ตัดตัดไม่ทันแล้วครับ
ตอนนี้ตัดไม่ทันแล้วครับใช่ไฮไลท์ก็
รอ
ตัดไม่ทันแล้ว
ยังไม่ได้ตัดลงครับ <laughs> ไฮไลท์ก็ยังไม่ได้ตัดลงใครเล่นวิกเตอร์คู่อ่ะมาเอาวิกเตอร์อีกกระบอกหนึ่งตรงนี้นะ
รอจนถึงความดอก
วิกเตอร์คู่ก็จะไม่ได้ยิงใครนะครับโห <laughs> เอ เค เขาจะเปิดนะ
เอา เอ็ม พี ไหมอยู่ข้างบน
ให้หลามเล่นหลาม
ไม่เอา ไม่เอาฮะ ผมมีประวัติกับ เอ็ม พี มา
ทำไมอ่ะ
ยิงไม่โดนสักเม็ด
ได้เหรอ
จะเรียกว่าไม่ดู
เรียกว่าอะไรให้เรียกว่าอะไรไม่โดนนะ
เรียกว่าเรียกว่า
ยิง
เรียกว่า
ยิงลม
ไม่ได้
ยิงลม
อ๋อยิงลมโอเคเราเหมือนกัน
ใช่ซิม ซิมบอกว่ายิงลม
ยิงลม ยิงลมคมดิบ
<laughs> ยิงลมคมกิบนี่
เหมือนกันเลยเหมือนกันเหมือนกัน
คำคมแคนคำคมแคนเลยอ่ะยิง
เอ็มพี ศูนย์ร้อยเมตร
ยิงไม่โดน
ลมคมกิบอ่ะจริง คำคมแคนเลยใครเล่นใครเล่นอ่ะสกาครับ ตรงนี้มีสกาหนึ่งกระบอก สโคปสองอยู่ตรงนี้หนึ่งอัน
ขอได้ไหม
เอาไอ้วอลไหมอ่ะ
อยู่ใกล้ๆกันไว้เด้อเพราะว่า วิกเตอร์คู่อ่ะตรงนี้
อย่ามารักเราเลย
อย่ามา เออ
เคลียร์กระบอก
เก็บกระสุนไม่พอแล้ว
อ่ะครับผมพาผมพาเที่ยว
ครับผม
ขอจัดรถก่อน ขึ้นรถ
ไปวงฟ้าเลย
ไปไหนดี
ได้เวลา
อ๋อผิดทาง
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นขับรถเบาๆเบาๆค่อยๆไป อะไรนี่
พี่ไปด้วย
กยเหมือนเดิมครับผมกยซีทีหนึ่งเชียงใหม่เหมือนเดิม
เอาเลยไป
กยซีทีหนึ่งเชียงใหม่เหมือนเดิมฮะ ไปไปไป ทิ้งซิมคนเดียวซิมโหนสลิงมาได้ปะโหนสลิงมาได้
ได้ได้เดี๋ยวผมคอยตาม
ครับผม
เดี๋ยว
แต่
ผมว่าวิ่ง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 น่าจะสบายสุด
เช้าเช้า
คุณ คุณ
ครับ
คุณเมาแล้วขับเหรอ
ผมไม่ได้เมาครับ
มีคนมีคนเขาวิ่งมาแล้วเขาวิ่งมาแล้ว
ตัวใครมันมันไม่เรา
เขาวิ่ง ชนชนเลยชนชน
ผมเปิดแล้วผมเปิดแล้ว
เดี๋ยว
ถามว่า
โดนสามคิวผม
อะไรอ่ะ
เฮ้ยพี่ยิงก่อนดูคลิปได้
อะไร
สตรีมเมอร์ขายหน้าตาไม่ได้ไม่ได้
โอ้เกินเกินทุกคนฝากแบนด้วยนะถ้าเจอช่องฉลามซีเฮดฝากแบนด้วย
เราจะไปว่า ได้
ไม่ใช่อะ
บอกว่าสัก หาเอาปะ
แค่นี้ก็จะบินแล้ว เออไม่
ผมเจอ
ใครเล่นจับความร้อนบ้าง
พี่เอาทาบุยามาหรือเปล่า
โอ้โห โอ้โห อะไรซิมโอ้ ซิมวิ่งหลังอีกแล้วว่ะระแวงนะซิมชอบพี่หรือเปล่า ซิมชอบพี่หรือเปล่าพี่ไม่ไหวแล้วนะซิมนะ โอ้อย่ามาคิดอย่างนี้พี่ไม่ชอบ ไม่เอาไม่เอาไม่เอาอย่าทำอย่าทำ เล่น เอ็ม โฟร์ เปล่า เอ็ม โฟร์ ตรงนี้นะ มีใครเล่น เอ็ม โฟร์ เอ วัน แบบผมมีเหรียญให้นะสี่เหรียญ
เฮ้ยก็ข้างบนมีตัวชุบกัน
น่ามีตัวตัวตัวชุบกันไป ตอนนี้
ถามความผิดแพ้ด้วยเอ็มโฟเอ
ตอนนี้เสียเสียเสียอย่างเดียวยาไม่ยาไม่มียามีสองกล่อง กล่องหนึ่งหมวกสองครับตรงนี้มีกระเป๋า กระเป๋าสอง มีรถมาเออนึกว่ารถคนอื่นรถเพื่อนเราเนี่ยว่ะ ที่เราขับรถที่เราจะได้ที่หนึ่งไหมเนี่ย
ได้คนละคันเลย อุ้ยจะบัฟเหรอคุณจะบัฟกับผมเหรอ
มาเลยครับ
อ๋อ
โอ้โหเรื่อง
แป๊บหาทาง
เฮ้ยมันรับ
กลับก่อน
มาแล้วผมก่อน
สตรีมเมอร์
ไป เอารถคุณเป็นไรเนี่ยรถรถคุณสตาร์ทไม่ติด
ได้ตั้ง เอ
รถคุณสตาร์ทไม่ติด
ไม่ใช้ น้ำมันอะไรนะ
ไดเกียว <laughs> แถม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  เล่นเองตบเองแค่นั้นพอจบ
ทำไมรถผมไปช้า
เอาละครับผมตอนนี้วิ่งอยู่ที่ร้อยสามสิบบวกครับผมยังไงฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยต้นไม้ต้นไม้
รถเราไม่ได้เร็ว
เฮ้ยเฮ้ยจะพาลงน้ำมั้ยน่ะ ข้างบนมีตัวชุบข้างบนมีตัวชุบ บนพีคมีตัวชุบ
ใช่เหรอ
จน
บนพีคมีตัวชุบหนึ่งตัวครับ
เออใช่
ไปแล้วไปแล้ว
ไปเลยพีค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 เลย
รถช้ามากเลยอะรถวิ่งอยู่ที่เจ็ดสิบอะรอ มาช้าแต่ก็มานะ
ขึ้นพีคขึ้นพีค อ้าวชุบเสร็จแล้วโอ้โห
เสร็จแล้ว รอนาทีหนึ่งมาเลย
ไปแล้วไปแล้ว
ไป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 วิ่ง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  หมายถึงเราอ่ะวิ่งรถ
โอ้รถใครแรงๆขอติดไปด้วยแล้วรถช้าเลย
เฮ้ยมันมาแล้ว ในบ้าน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 
มาโดมาแล้วแต่ผมยังไม่มีปืนเลย
โอ้โดนลัดดีแล้ว
มีมีมีมอน เพื่อนมา
เอาเพื่อนไปไหนอ่ะ
ในบ้านในบ้าน ดาวดาวดาว
ที่เราต้องเก็บยาเอ้ยสไนด์สไนด์
หลังหลังหลังพี่หลังหลัง มีตัวนึงนะ
โอ้ไม่มีอะไร ไม่ลงมาไม่รู้ว่าใคร
น้องน้องน้องล่ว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 งหลังล่วงหลังล่วงหลังล่วง
มีคนร้านผมไปแล้วอ่ะ
ถ้ามันร่วงตัวหนึ่งแล้วเดินตรงเนี้ย
อะไรอ่ะ
มีมีมีตัวชุบกัน
กระสุนไม่พอเราไม่ได้เก็บมาเยอะ
โดดไหม
กระสุนอะไรไม่พอกระสุนอะไรไม่พอ
เอส เอ็ม จี ฮะ
มาฮะสองร้อยเมตรมาฮะ
ตอนอยู่เกาะแก้วก็ได้เก็บ
เอาสักสามกองไป
ไปเปล่าครับ
เต้
ไปไปเปล่า
เต้
เดี๋ยวเดี๋ยวกำลังกำลัง
ที่มีคนชุบกันตรงนู้นอ่ะเขาวิ่งไปชุบกันตรงนู้นแล้ว
เฮ้ย
อ้าว
สองตัวที่สองตัว
ครับผม ตัวหลังน่าจะเข้าอ่ะเมื่อกี้
อยู่ตรงตรงแถวแถวแถวบนพี่อะตัวหนึ่งแล้วอยู่ข้างล่างที่ผมชุบตัวนึง
เห็นแล้วเห็นแล้ว
อ๋อเห็นแล้ว หลังรั้วหลังรั้ว
ลามลามลามติดรถติดรถไปล่างนี้ติดรถไปล่างติดรถไปล่าง
หลังรั้ว
เฮ้ยยิงก่อนดีกว่า
หน้ามันยิง มันยิงกันอยู่
ลามลามไปเหรียญเอาเหรียญไปดึงลามลามไม่ต้องไม่ต้องเอาเหรียญไปดึงเอาเหรียญไปดึง ตายยังตายยัง
เฮ้ยมันเจ็บแล้วอ่ะ
น็อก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 ยังน็อกยัง ตัวล่างมีตัว
น็อกแล้ว
อ๋ออ๋อตัวชุบกัน
เจ็บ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 พอสมควรเจ็บพอสมควร
เอายาไหม
ยาน้อยจัดเลยตอนนี้
มีอยู่แปด
สวยสวยสวย
กล่อง
สิบสองตัวต้นเกม อืมหนึ่งกล้อง
มาฮะยาตรงนี้
จังหวะนี้ผมเก็บสองตัวนะครับไล่ปี้รีวิวชุดนะครับ
อืม
ตอนนี้ ขณะนี้กำลังเดือดจัดนะฮะข้างล่างน่าจะยังไม่ตายเด้อ ตายยังข้างล่างตายยัง
พี่ ตรงไหนต่อ เพื่อนอยู่ไหน
ยาสองกล่องครับผม แนะนำ
ไม่มีเหรียญ
แนะนำดันดันวงก่อนดันดันวง
ชุบตรงนั้น
เฮ้ย
ก่อนดีกว่า
มีตู้ชุบป่ะครับ
แค่ผู้ชุบจากตรงนั้น
ไม่มีตู้ ไม่มีเหรียญ
เฮ้ยมีพุ่มไม้
เฮ้ยมีตัวมี
หนึ่งนะ
วิ่งได้นะพุ่มไม้วิ่งได้นะ
ตัวมีตัว มีตัวมีตัวผมผมยากผมยาก
เดี๋ยวพี่ไปชุบเดี๋ยวพี่ชุบ
พุ่มไม้วิ่งได้กำลัง
ลงมาข้างล่างลงมาข้างล่าง
ชนชนชน
คุบงานป่าหน่อยป่าจะไปชุบ
ตายแล้ว เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลงมาล่างก่อนลงมาล่างก่อนอ้อมอ้อมล่างดีกว่าอ้อมล่างดีกว่าคุ้มคุ้มคุ้ม
สองตัว
ชุบได้ไหมหลาม
ได้ฮะไม่มีเหรียญ
รอรอป๋าก่อนลุก แขกรับเชิญต้องรอป๋าป๋ากำลังวิ่งอันนึง
พี่ออม
ขอโทษกลัวโดนยิงหลบหน่อยหลบหน่อย
เฮ้ยมีโอ้โหเฮียซวยละ
มีตัวมีตัว
เวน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 
หน้าใครยังอ่ะ
เอาใคร
อ้าอ้า
เอาใครชุบอ่ะเอาเฮียเฮียแล้วที่แตก
อ้าค่ะ
ที่แตกเวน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 แล้วอุ้ย ชุบได้คนนึงมาลงมา
หลาม ไปเลย
ไม่รู้ ไม่รู้ว่าโดนโดนใครก็ลงมาโดนใครก็ลงมารีบรีบรีบลกลก
สวย
วิ่งวิ่งวิ่ง
กดกดโลกกดโลกลงโดนใครก็ลงมา
สวย สวยสวย
เย่ ได้นอนแล้ว
คุณที่ผม
ไปครับไปครับ
ที่ตัว ขอเป็นมาจังแล้วกัน
อุ้ยเหี้ยเข้าหัว
เอาอะไรเจอมีดบินค่ะโอ้ ตายอย่างขนาดจะตัดออกแล้วบอกเลย
สวย <laughs> อย่าตัดออกนะบอกแค่นี้ ไม่ไม่เห็น ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
โอ้จบแล้ว
ไปไปไป
โอ้ซ่าเรา เล่นเล่นอย่างโหดโอ้โหจะจบจะจบด้วยมีดมีดเล่มเดียว
อย่าเพิ่งรีบอย่าเพิ่งรีบ
สองสองเล่มสองเล่มเล่มเดียวอะไรลงลองเล่มเดียว
อ๋อสองเล่ม อ๋อสองเล่มเหรอ สองเล่ม
สวยสวย
ไม่ตาย
ขึ้นป้อมไม่ได้ป้อมไม่ได้
เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นซิ
มีตัวลงมา
ใจเย็นใจเย็นหลังสองหลังสองหลังซิมอ่ะ
โอ้โห
เฮ้ยทำไมเราเห็นเราเห็นไอ้นี่เราเห็น skin ปืนซิม แต่เราทำไมไม่เห็น skin ปืนออม
บ้าเปล่า ไม่ได้
สวยหัวแตก พันยาก่อนถือพันยาก่อนถือซ้ายจะยึดแล้วครับจังหวะนี้ยึด airdrop ใครจะลงใครจะได้ลงมาครับผม น่าจะมี
ไม่มีเหรียญฮะ
น่าจะไม่มีใครได้ลงผมบอกเลย
ไม่มีไม่มีไม่มี
ความหวังนั่งน้ำตาลิน
เชอะ จ
รอความหวัง จากออมนี่
แล้วหกตัว เอ้ยเหลือห้า
โอ้โหผมว่าน่าจะตี้หนึ่งอ่ะเหลือตี้อ่ะจริงเหลือตี้กับเศษสองอ่ะ
ำหมอน
วี
โอ้ในวงในวง
เอาว่ะ
ความ
เอาวะ
น่า
พระเจ้าเต็มใจ
รัก ตาลิน
มันอยู่บนแน่เลยดูเนินอยู่ดู
ใช่อยู่
ดูเนินอ่ะเห็นแป๊บแป๊บ
แต่ออมจะไม่เปิดนะ
เห็นแป๊บแป๊บเนิน
กระสุนไปแค่หกสิบ
โอ้โห เหลือสาม มันเก็บไปแล้วเหลือสาม
ต้องไหว
อ่า ระวังระวังช่องด้วย เออบนเขามันเล็งได้นะบนเขามันเล็งหัวได้ตรงเนี้ย เคยเล่นอยู่กอซ่าบนเขาเล็งหัวได้
เห็นแล้วแน่เลยมันเห็นเราแล้วแน่เลย
ใจเย็นๆใจเย็นๆค่อยๆเล่นชิวๆแพ้ก็ไม่เป็นไรอย่างน้อยก็ได้ที่สองอ่าอ่าสวย พี่ว่ามอบพี่ว่าไปย่อมอบเถอะ จริง มอบเถอะ
ครับสดครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เฮ้ยไม่ได้แล้วเฮ้ยเปิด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  ผมว่าย่อมอบไม่ได้แล้วแหละจริงโอ้โหมันชุบมาเรียบร้อยสี่หนึ่ง ไหวอ่ะอย่างวันนี้
ยิง ปม
ลืมไปตัวเองไม่มีโคโน่
ได้ที่สองไปครับผม ไม่ได้ที่หนึ่งไม่ได้ที่หนึ่งเสมอก็ขอได้ที่สอง โอ้โหซิมแบกครับเด็กใหม่แบกทุกคน
ถูก
ใหม่แบกเด็กใหม่แบก โอเคครับขออนุญาตจบคลิปในวันนี้ครับผม
แล้วเราก็แต่งตัวแบบ ทำหน้า
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับทุกคน บ๊ายบายครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม
แล้วเราก็อัดอีกคลิปหนึ่ง
อืมแป๊บ
เดี๋ยว